ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนปักธงเที่ยวไทยเที่ยวได้ทุกคนปีการท่องเที่ยววิถีไทยคัมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึงสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ข้ามาเพราะทุกย่างก้าวมีความหมายนากัสแสงสว่างเพื่อคุณบริษัท โอ เอ็ม ซี ซันยู เอลิเวเตอร์ จำกัด โครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีที่หนึ่งภายใต้แนวคิดที่ว่าขับเคลื่อนความสุขสู่สังคมไทยโดยการอาสาเข้าไปช่วยเหลือสังคมในชุมชนที่มีปัญหาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีโดยร่วมแก้ปัญหาสี่ด้านได้แก่ด้านสิ่งแวดล้อมด้านการส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนนด้านการศึกษาและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาชุมชนโครงการนี้ได้ส่งมอบองค์ความรู้ตลอดจนนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่จะสามารถช่วยบรรเทาปัญหาของชุมชนและสร้างเกิดความสุขที่ยั่งยืนโดยในปีที่ผ่านมามีชุมชนเข้าร่วมโครงการ สิบสอง ชุมชนทั่วประเทศซึ่งได้มีการมอบโล่ขอบคุณแก่ สิบสอง ชุมชนคนจริงสร้างสุขไปเมื่อเร็วๆนี้ส่วนโครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีที่สองทุกท่านสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์นี้ครับ หลังจากที่ผู้ว่ากทมหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรมีนโยบายให้กทมดำเนินการปรับปรุงฟุตบาททางเดินเท้าตามสี่แยกสำคัญในกทมในโครงการจัตุรัสอารยสถาปัตย์รัตนโกสินทร์เพื่อให้ทุกพื้นที่สาธารณะสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมเยาวชนทูตอารยสถาปัตย์จึงได้ลงพื้นที่สำรวจสภาพฟุตบาททางเท้าโดยเฉพาะจุดเชื่อมต่อในบริเวณสี่แยกต่างๆอย่างเช่นที่แยกราชประสงค์มีปัญหาเรื่องทางลาดครับคือมีทางลาดแต่มีไม่ต่อเนื่องครับ
อันนี้อาจจะเป็น Amazing Thailand อีกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อย่างหนึ่งค่ะ
นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องตะแกรงเหล็กปิดร่องระบายน้ำที่มีช่องห่างเป็นอันตรายสำหรับผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงครับและฝาปิดท่อแบบนี้ก็ยิ่งไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นวีลแชร์ครับ
Oh no!
ส่วนที่หน้าจุฬาไปจนถึงแยกสามย่านปัญหาใหญ่คือความไม่เชื่อมโยงกันของทางลาดครับ
ทางลาดมีเหมือนกันนี่ครับ
โอ้ยมีค่ะพี่หอยหนูก็เห็นค่ะ
นี่
แต่เกือบจะไม่เห็นละ
โอ้โหไม่ได้นะครับนี่ผมว่าประเทศไทยนะครับ ความเป็นเมืองกรุงเทพที่ยิ่งใหญ่และความที่อยู่ในทำเลที่ตั้งของสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศ อย่างจุฬาเนี่ยจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ แหมทางนี้พอดีนะครับดูฮะ มีลุ้นเล็กน้อย
โดยเฉพาะบริเวณแยกสามย่านที่มีทางลาดทำมาดูเหมือนจะดีแต่พอข้ามถนนไปกลับเจอขั้นบันไดซะงั้นแหละครับ
Oh no!
มาตอนนี้ สองทูตสาวเราก็มารอแล้วครับนี่ปัญหาใหญ่
ค่ะ
อุปสรรคที่กทมต้องเร่งแก้ไขนี่นะครับ คือทางเชื่อมต่อ แม้ว่าหลายจุดจะมีทางลาดนะครับแม้แต่ตรงนี้ดูฮะ
อา
น้องหมิวเป็นไงบ้าง ปราบเซียนไหมครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้
สูงมากค่ะ
เขาเรียกว่าแยกปราบเซียน
แย่ปรับเซียน
เมื่อกี้เจอแยกวัดใจไปแล้ว
หรือแยกตลบแยกตลบ
ค่ะ
แห่พอข้ามถนนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาถึงหน้าจามจุรีสแควร์เขาก็มีสถานีรถไฟใต้ดินแม้ว่าจะมีทางลาดขึ้นมาจากสถานีแต่ถ้าจะเข้าไปในจามจุรีสแควร์ต้องขอแรงพี่มอไซค์ช่วยยกกันขึ้นไปเพราะมีแต่ขั้นบันได
เรามุ่งมั่นตั้งใจจะมาดื่มน้ำหรือหาอะไรดื่มแก้ร้อนหน่อยมันเดินทางมาไกลเลยครับ
ค่ะ
วันนี้มาจากสี่แยกปทุมวัน แต่มีอุปสรรคเรื่องบันไดสองขั้นไม่สามารถเข้าไปได้เนี่ย เราก็ต้องพึ่งพาพี่ มอเตอร์ไซค์รูปหล่อน้ำใจงามของเราวันนี้
ครับผมครับผม
นะครับให้ช่วยเรายกขึ้นไปนะครับ
ครับ
อ่าแปลกแต่จริงประเทศไทยพอยกกันขึ้นไปได้แล้วถึงค่อยเจอทางลาดรออยู่ด้านบนนี้ครับ คิดกันได้ไงครับเนี่ยทททจัดกิจกรรมปักธงเที่ยวไทยเมืองไทยเที่ยวได้ทุกคนครั้งที่สองเส้นทางกรุงเทพสัตหีบพัทยาจังหวัดชลบุรีในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคมนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยให้ทุกคนทุกวัยทุกสภาพร่างกายเที่ยวได้สะดวกปลอดภัยครับ
วันที่ สิบสี่ สิบห้า มีนาคมนะครับที่จะถึงนี้นะครับทางการท่องเที่ยวประเทศไทยร่วมกับโครงการทูตอารยสถาปัตย์นะครับเราจะจัดโครงการปักธงเที่ยวไทยครั้งที่สองขึ้นนะครับโดยในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราก็จะนำ สมาชิกของเราเนี่ยนะครับเดินทางไปทัศนศึกษาในเส้นทางกรุงเทพพัทยาสัตหีบนะครับเพื่อที่จะไปดูความพร้อมของแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ดังกล่าวว่ามีความพร้อมในเรื่องของการรองรับ อารยสถาปัตย์มากน้อยเพียงไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับสถานีบริการน้ำมันนะครับร้านอาหารนะครับรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวเองนะครับ
ช่วงหน้าดังขลังดีหลวงพ่อตีวัดหูช้างจังหวัดนนทบุรี